เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาร้อนแรงโด่งดังถ้าไม่มีเหรียญเหนือดวงแนะนำให้บูชาเหรียญนี้แทนเหรียญเหนือดวงได้เช่นกัน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองกระนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไปด้วยจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแนะนำในเกี่ยวกับเรื่องราวของวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ตอนนี้หลายๆคนคงจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีแล้วนะเพราะว่าเรื่องราวของท่านนะโด่งดังไปทั่วประเทศนะศิษยานุศิษย์นะมากมายนะครับนะเอ่อของหลวงปู่มหาศิลานะวันนี้ผมเลยมีเหรียญเหรียญหนึ่งอยากจะมาแนะนำถ้าพูดถึงวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาต้องบอกว่าดังมากหลายๆรุ่นและเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะที่หลายๆคนต้องรู้จักนะเป็นเหรียญเอกในวัตถุมงคลของท่านเลยก็คือเหรียญเหนือดวงนะต้องบอกว่าเหรียญเหนือดวงณตอนนี้สนนราคานะครับนะเปลี่ยนมือกันเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากนะครับนะหลายหลายหมื่นบาทนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะสภาพสวยๆโจ๊ะๆผิวเด็ดๆก็อาจจะข้ามแสนหรือแสนหนึ่งนะราคาแรงมากนะปัจจุบันนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไหวในราคาเรทประมาณนี้ผมมีหนึ่งรุ่นมาแนะนำนะใช้แทนเหรียญเหนือดวงได้นะพุทธคุณเด่นมากทางด้านโภคทรัพย์ และบอกเลยว่าเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครบจบในเหรียญเดียวเลยได้ทุกพุทธคุณเลยเหรียญรุ่นนั้นก็คือเหรียญอุ้มบาทรวยล้านล้านออกในนามธรรมอุทยานปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นเหรียญอุ้มบาทรุ่นแรกที่ออกในนามธรรมอุทยานเหรียญรุ่นนี้ผมเคยแนะนำพี่ๆทุกๆท่านนะมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างเหรียญรุ่นนี้แล้ว แล้วก็แนะนำมาตลอดนะจนถึงวันนี้นะครับนะก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะหลายๆคนที่ติดตามไลฟ์สดของเราที่มีการแบ่งปันวัตถุมงคลนะก็จะนะมีเก็บกันไว้บ้างนะครับนะหลายๆท่านนะเพราะในช่วงก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าสนนราคาไม่สูงเลยพี่ๆในเมื่อเทียบกับณปัจจุบันนี้นะนะครับนะเมื่อก่อนเนี้ยเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยซื้อขายกันอยู่เรทหลักร้อยแต่ณปัจจุบันเนี้ยก็อยู่หลักพันนะแต่ว่าก็คงเป็นหลักพันที่ผมว่าหลายๆคนพอจะจับต้องไหวนะยังไม่ได้แบบไปข้ามหมื่นข้ามอะไรนะเนื้อทองแดงยังอยู่ในเรทหลักพันอยู่นะครับนะก็แล้วแต่จังหวะที่เราจะซื้อเข้าได้แล้วกันนะเพราะตอนนี้ราคาอาจจะไม่ค่อยนิ่งและแน่นอนเท่าไหร่แต่โดยประมาณคร่าวๆที่เคยเห็นมาก็จะอยู่ในเรทหลักพันนะยังเอ่ออยู่เรทหลักพันที่เรายังพอสามารถจับต้องได้นะครับนะเหรียญรุ่นนี้มีดียังไงนะที่ผมถึงมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ฟังนะพี่ๆฟังก่อนนะว่าหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้เกิดจากดำริหลวงปู่นะที่หลวงปู่เจตนาตั้งใจจะสร้างเองนะครับนะสอง หลวงปู่ท่านเป็นผู้เลือกพิมพ์เองนะสามนะหลวงปู่ท่านเป็นผู้วางตัวยันอักขระเลขยันทุกอย่างเองหมดนะครับนะสี่นะหลวงปู่ท่านเดินทางไปที่โรงงานด้วยตัวของท่านเองนะเพื่อไปกดลองพิมพ์ไปดูแลไปตรวจสอบนะด้วยตัวของท่านเองนะห้าท่านเตรียมมวลสารเองนะด้วยตัวท่านเองเลยมวลสารต่างๆที่เป็นมวลสารหลักนะครับนะหก เหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษเรื่องตัวยันที่เป็นการใส่ครั้งแรกและครั้งเดียวนะปัจจุบันนี้ยังไม่มีนำมาใส่เพิ่มในเหรียญรุ่นอื่น นะครับและเจ็ดนะครับนะวัตถุมงคลรุ่นนี้ในงานพิธีพุทธาภิเษกนะผู้คนนะหลากหลายนะล้นหลามนะมาจนเรียกกันว่าเหรียญอุ้มบาทวัดแตกนะหรือว่ารุ่นวัดแตกอีกหนึ่งรุ่นนะแปด เหรียญรุ่นนี้นะหลวงปู่ท่านกำชับเลยว่าต้องนิมนต์ครูบาอาจารย์นะทุกๆท่านนะมาให้ครบให้จงได้นะครับนี่คือ ไฮไลท์เบื้องต้นแล้วกันนะเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ที่มีความน่าสนใจนะประมาณแปดอย่างแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเหรียญรุ่นนี้นะเป็นเหรียญที่หลวงปู่นั่งเต็มองค์แล้วก็อุ้มบาตรนะเหรียญนี้ลักษณะประมาณนี้เคยทำขึ้นในอดีตแล้วแต่ครั้งนี้หลวงปู่ท่านบอกเลยว่าให้ถ่ายรูปขึ้นมาใหม่นะเพื่อทำเป็นต้นฉบับนะครับนะก็มีการถ่ายรูปขึ้นมาใหม่นะของหลวงปู่นะทำเป็นต้นฉบับนะเอามาใส่หน้าเหรียญเหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือเป็นเต็มองค์รูปแบบที่สองคือครึ่งองค์นะจะมีด้วยกันสองรูปแบบนะครับนะที่ผมกล่าวถึงผมขอกล่าวถึงเต็มองค์ก่อนแล้วกันนะครับนะแล้วความพิเศษนะครับนะตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญมากๆพี่ๆนะทำไมผมถึงบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ให้ใช้แทนเหรียญเหนือดวงได้นะเราต้องมาดูกันที่อักขระเลขยันต์ด้านหลังนะอักขระเลขยันต์ด้านหลังนะครับนะพี่ๆเราจะเห็นมีอักขระเลขยันต์ที่ล้อมนะครับนะอยู่ตรงขอบเหรียญนะอักขระเลขยันต์ตรงที่ล้อมอยู่ตรงขอบเหรียญทั้งหมดนะจะเรียกกันว่ายันเหนือดวง นะยันเหนือดวงเป็นยันที่หลวงปู่สักไว้ที่ต้นแขนของท่าน อันที่สักที่ต้นแขนของท่านนั่นคือแบบฉบับย่อ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้หลวงปู่ดำริเลยบอกเลยว่าให้ใส่ยันเหนือดวงแบบเต็มฉบับนะแล้วหลวงปู่ท่านก็เป็นผู้เมตตานะเขียนยันเต็มฉบับตรงนี้นะมอบให้แต่ศิษยานุศิษย์นะครับนะเอาไปใส่ที่หลังเหรียญตรงนี้นะครับนะยันเหนือดวงนะหรือยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนะที่เป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่นำไปใส่ไว้ในหลายๆวัตถุมงคลที่เป็นฉบับย่อนะอย่างเช่นรุ่นดังๆก็เหนือดวงนะพระปิดตาปลดหนี้นะพระเนื้อผงเจริญพรนะครับนะยังมีอีกหลายรุ่นที่หลวงปู่นำไปใส่แต่นั่นคือเป็นฉบับย่อรูปแบบเดียวกับที่แขนหลวงปู่แต่รุ่นนี้หลวงปู่บอกว่าให้ใส่เป็นฉบับเต็มเลยนะยันตัวเนี้ยเป็นยันสำคัญในสายนี้มากเพราะถือเป็นยันเอกลักษณ์เลยนะของหลวงปู่ศิลานะครับนะยันตัวนี้มีพุทธคุณโดดเด่นมากทางด้านพลิกดวง นะพลิกดวงกลับร้ายกลายดีนะใครที่ดีอยู่แล้วจะดีทวีคูณยิ่งขึ้นใครที่ดวงตกดวงต่ำดวงแย่นะไม่ดีหาเหรียญรุ่นนี้มาห้อยนะเพราะพุทธคุณด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันหนุนดวงนะเพราะบอกชื่อบอกเต็มตัวอยู่แล้วว่ายันเหนือดวงนะแล้วยันตัวเนี้ยนะไม่ได้มีการโดดเด่นเพียงแค่พุทธคุณทางด้านของคำว่าหนุนดวงอย่างเดียวนะยังเด่นทางด้านโภคทรัพย์นะโชคลาภอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้เงินทองไม่ขาดมือนะแล้วยังรวมไปถึงเรื่องการแคล้วคลาดปลอดภัยได้ด้วย นะครับนั้นแล้วเราก็จะมาเห็นยันตรงกลางจะมียันอีกหนึ่งชุดนะตรงกลางเลยจะเป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เราอาจจะเคยได้ยินเหรียญว่ารุ่นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อันนี้ก็เป็นเหมือนหัวใจนะตัวยันนะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่หลวงปู่ใส่ไว้ตรงกลางและข้างบนนะกำกับด้วยมะอาอุและข้างล่างปิดด้วยนชาลิตินะครับนะก็ถือว่าเป็นยันชุดที่ หลายๆคนที่เก่งอักขระเลขยันนะพอเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอักขระเลขยันเขาบอกว่ายันชุดนี้คือยันรวยเลยนะยันรวยเลยเด่นทางด้านโภคทรัพย์นะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วประสบการณ์มีให้เห็นกันเยอะแยะมากมายพี่ๆนะเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับนะก็มีหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์นะตั้งแต่เอ่อเหรียญรุ่นนี้ได้สร้างมาประสบการณ์ก็เกิดขึ้นมากมายนะครับนะวันนี้ผมเลยบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ ใช้แทนเหรียญเหนือดวงได้เลยใครกำลังลังเลสงสัยนะอยากจะบูชานะเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเจ้ารุ่นไหนดีห้อยรุ่นไหนดีนะผมแนะนำรุ่นนี้ไว้อีกหนึ่งรุ่นเอาข้อมูลให้พี่ๆได้พิจารณากันนะเพราะเหรียญรุ่นนี้บอกได้เลยว่าเหรียญเดียวครบทุกพุทธคุณหนุนดวงค้ำดวงโภคทรัพย์เมตตาค้าขายโชคลาภเจรจานะแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันเสนียดจัญไรคุณไสยมนต์ดำนะหลวงปู่ท่านนะเสกไปครอบคลุมครบหมดแล้วและตรงด้านหน้านะก็เป็นรูปหลวงปู่นะนั่งอุ้มบาตรนะครับนะหลวงปู่นั่งอุ้มบาตรแล้วก็จะมีคำเขียนว่าเพิ่มพูนสุขทวีรวยล้านล้านนะคำว่ารวยล้านล้านเนี่ยเป็นคำเอ่อนิยามนะครับนะที่หลวงปู่มักจะพูดให้กับศิษยานุศิษย์ตลอดนะเป็นการให้ศีลให้พรให้รวยล้านล้านนะหรือก็จะเป็นคำสร้อยที่ไปใส่ไว้ในหลายๆวัตถุมงคลนะมีการสอดแทรกคำนี้เข้าไปนะหรือเป็นคำที่เขียนในวัตถุมงคลแต่รุ่นนี้หลวงปู่ให้ใช้ชื่อรุ่นเลยว่ารวยล้านล้าน นะถือว่าเป็นรุ่นที่มงคลโดดเด่นทางด้านโภคทรัพย์รุ่นนี้ทำขึ้นมานะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกเป็นรุ่นแรกของปีหกหกเลยนะหลวงปู่บอกเลยว่าเป็นการต้อนรับความรวยนะก็เลยทำรุ่นนี้ขึ้นมานะให้กับศิษยานุศิษย์ถ้าใครเน้นวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาที่เด่นทางด้านโภคทรัพย์โชคลาภเมตตาค้าขายนะหนุนส่งนำพานะให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวไปข้างหน้านะหนุนเรื่องการเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะครับพี่ๆเหรียญอุ้มบาทนะแล้วยันเหนือดวงตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าโชคลาภเมตตาค้าขายอย่างเดียวนะ ยังนำพาความเจริญให้ไปสู่ข้างหน้านะครับนะสำหรับผู้บูชานะใครที่บูชาไว้นะก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะนั่นหมายถึงความว่านะใครที่นำไปบูชาก็จะได้มีโอกาสนะเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะได้ด้วยเหมือนกันอยู่ที่เราอธิษฐานเอาขอเอาครับพี่ๆนะเหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ต้องบอกว่าพุทธคุณครบทุกด้านจริงๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีทีเด็ดแล้วกันนะของหลวงปู่มหาศิลานะที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆนะได้เอ่อรู้จักกันอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับนะไว้มีโอกาสนะต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มมาแนะนำแล้วก็ยังตอนนี้เริ่มมีประสบการณ์นะของหลวงปู่มหาศิลาที่ส่งมาให้ทางช่องเราและหลายๆรุ่นนะล่าสุดมานี้นะเร็วๆนี้เลยนะเพิ่งส่งมานะเป็นเหรียญหลังเสือนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ฟังแล้วกันนะครับพี่ๆนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะสวัสดีครับ